แล้วเนี่ย
ใช่หนูสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ข้าวเย็นนะคะทำ คั่วกลิ้งให้คุณแม่นะคะ
โอ้ยอยากอ่ะ
แล้วก็มีทอดปลาทูมันนะคะ ขอหันหน่อยนะคะ ทอดปลาทูมันให้คุณแม่ แล้วก็อันนี้มีเนื้อแดดเดียวนะคะ
ไม่เคยกินลูกเนียงเลยวันนี้ขอกินลูกเนียงดูดิ
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
อือหือ
กับข้าวก็มีแค่นี้ ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ
ไม่เคยกินเลย เหม็น
มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ
อืมแต่คั่วอร่อยเลยอะเครื่องแกงไหนอ่ะ
อันนี้เครื่องแกงนี้จำไม่ได้นะคะ ว่าซื้อมาจากไหน
อร่อย
อันนี้ปลาทูมันทอด เพราะว่า
ขอชิมด้วย
ที่ใส่แป้งชุบแป้งทอดเพราะว่ามันติดกระทะไงเพราะว่ามันนานแล้วไง
อืมอร่อยอ่ะ
เนื้อมันก็จะเหลว ก็เลยให้มัน
ได้อยู่อร่อย
อร่อยอะมันอร่อยแต่ว่าพอเราใส่แป้งมันชุบแป้งอะมันจะได้ไม่ติดไง ไอเนื้อมันไม่ไม่เค็มเพราะเป็นปลาทูมัน
อือหือคั่วหมู สิบสิบสิบเลยคั่วหมูอย่างเงี้ย
ข้อหมู
รสชาติดีมาก
ไม่มีผักนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอก
อื้อหือผักไม่มี กินลูกเนียงไปครึ่งซีกรู้สึกแปลก ไม่เคยกิน ทำโน่นทำนี่ที่บ้าน อืมปลาทูอร่อยจัดเลย ตัวใหญ่นะพี่โบเนาะ
มีไข่เต็มท้องด้วย
เนาะ
ไม่รู้ตัวไหนมีไข่เต็มท้องตัวนึง น่าจะตัวนี้
นะ
ตัวนี้มีไข่เต็มท้องแล้ว กินดีๆนะคะ ระวังก้าง
กลัวมาก อืม
มี
เนื้ออร่อยจังเลยอะ
มีแค่นี้ค่ะ วันนี้กับข้าวไม่มีอะไรมากนะคะ หุงข้าวร้อนๆ กินกับคั่วกลิ้งก็ได้แล้วค่ะ
ข้าวอร่อยจริง อืม คั่วกลิ้งหมู กลัวก้าง พี่บอกกินลูกเนียงรู้สึกยังไง
ก็อร่อยกินกับพวกกิ้ง
มันแม่กินไม่ได้วะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เขาบอกมีไข่ก็เลยต้องหาก่อน
ใช่ตัวนี้แหละค่ะมีไข่เต็มเลย เอาช้อนมาอ้าแม่แม่มันจะได้ไข่สวย
โอ้จริงด้วย แค่นี้ก็สวยแล้ว
ๆ ไข่ปลาทูนะคะ
ปลาทูซาเตะพี่บอกก็ชอบนะ
ใช่ค่ะชอบปลาทูซาเตียไอหวานหวานนะชอบมากเลยแต่แถวนี้ไม่ไม่มีไม่มีคนทำขายกัน แล้วก็หากินยากเราทำก็ไม่อร่อยเหมือนเขาเพราะว่าปลามันไม่นิ่ม อีกอย่างหนึ่งเราใช้เป็น เตาไฟฟ้าไงคะ มันไม่สามารถที่แบบว่าเหมือนเตาถ่านหรือหรือเตาแก๊สได้ไง เคยทำแล้วมัน รสชาติได้แต่ว่า เนื้อปลาไม่ได้ค่ะ
ความหอมสู้เตาถ่านไม่ได้นะ
อืมมันไม่ได้
ทำเองเป็นเหรอพี่วง
ก็หนูเคยทำครั้งหนึ่ง
เนาะ
ดูใน ไอ้นี่ไงค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ข้าวเย็นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ
กลัวแต่ก้าง เนื้อต้องยกให้เจ้านี้เลยจริงๆอืม
อร่อยมาก
แปลก ต้องเติมข้าวแน่วันนี้
<laughs> เติมเลยค่ะ
เดี๋ยวเติม ถ้าลดหุ่นซะหน่อย
คลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ฝากช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ